สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมา เปิดกล่อง พัสดุสิ่งที่แบบว่าก็ก็อยากได้เนาะแต่ก็เอามาลองลองลองดูก่อนนะคะราคาไม่แพงค่ะอันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแบบว่า มากเอามาลองหัดลองดูก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่า ก็ก็รอรอของขวัญชิ้นนั้นจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยู่นะชิ้นนี้แต่อันเนี้ยราคาไม่แพงค่ะเสียงไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ราคา ไม่ถึงพันเก้าร้อยห้าสิบบาท ไมโครโฟนบวกลำโพงบลูทูธร้องเพลงคาราโอเกะ เอ็ม พี สาม Wi-Fi อันนี้อ่านไม่ออกอันนี้อ่านไม่ออกอ่านออกสองอย่าง <laughs> ใช่ไหม เอ็ม พี สาม Wi-Fi เชื่อมต่อบลูทูธได้โอ้ ก็เอาราคาบอกๆกันค่ะเอามาลองหัดร้องก่อนนะคะแม่บุภาเราแม่บุภาอยู่ของเสียงดี โอ้ ลำโพงพร้อมขยายสัญญาณและรับวิทยุซื้อเอาไว้ด้วยค่ะเผื่อมีงานรำที่กกอกเนาะเราจะได้เอาไปรำเราได้ไม่ต้องยืมเขา เพลงพ่อปู่ปาริจิต แอล อี ดี แต่ช่วงนี้ก็ต้องขอทำกำแพงบ้านก่อนนะคะ ขอทำกำแพงบ้านก่อน ทำกำแพงบ้านเสร็จเจอกันที่กกอกงานรำ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ แกะกันเลยจ้า
ก็ใส่เคสใส่ดิ มันจะมาถูถูแบบนี้แล้วอีกสงสัยเนี่ย
แทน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 เบาๆนิดนึงค่ะหลานนอน หลานนอนจะหลานนอนอุ้ยทำไมมือติดมานี่เลยเหรอ ตกใจหมดเอาเอาของมานี่ โอ้ เขาตกลงให้ไม้สายมาเหรอมีตูดด้วยมีตูดเสียบ โอ้ไม้กิ๊กก๊อกเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดี ใช้ได้เลย
เราต้องรู้ทั้งยังไง
ราคาขนาดนี้เอาขนาดไหนเนาะเอามาลองก่อน เอามาลองร้องเพลงก่อน นี่ตัวมัน สีน้ำเงินนะอ๋อสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจริงค่ะน้ำเงิน โอ้ราคาประมาณนี้แหละเปิดเพลงพอปูลำได้อยู่ มีรีโมท รีโมทไว้ทำอะไร มีสายไว้ชาร์จสายชาร์จ มีสายสายไมค์อันนี้เลยเป็นสายไมค์ เอ้า ลองลองดู หลอด อุ้ย เอ้ยนี่ ไมค์ ซื้อมาอีกหน่อย
ยายจะโดน
โอ้ยอันน้อยมากเป็นไร
ต้องใส่ในกระเป๋าตัวจริง
ปุ๊บไม่ อันน้อยอ่ะอ่ะลองดู
เปิดมาเสียงแตก
มียู เอส บี ไมค์ โอ้ ก็ลองดูค่ะลองดูไม่แตกหรอกเห็นที่กกอกบางคนก็ใช้น้อยอย่างนี้แหละไปเปิดเพลงพ่อปู่ปาริจิตลำ ไม่ได้ลองเลยหลานนอน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องเสียงกันนะคะ หัดเอามาหัดก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนจะได้ของ มีแบตไหมเนาะเนี่ย อ้าว แม่เจ้า เฮ้ยไม่มีแบตหรอ
ทำไมเองทำไม
อ๋อต้องเปิดนี่ด้วย
มันไปก่อไฟเลยยาย ก็แต่อยากทำ
บูทชุดหมอไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงให้ตายกับกับข้าวไปเลยนะจ๊ะ เลี้ยงหลานด้วยจ้ะ
ต้องอาบน้ำเลยวันนี้เลยไม่ได้อาบน้ำ
อาบแล้วอาบให้ยายอาบไปแล้ว แล้วก็ทำไงอ่ะเดี๋ยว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 ลองเดี๋ยวลองลองของใหม่ เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหน้าลองนี่ก่อน
ทาแป้ง
ใจเย็น
ให้มันได้แค่ฝัน
โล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  ดังไหม ลองเปิดเสียงนี่มั้งเฮ็ดเฮ้ยดังด้วยดังไหม ไม่ได้ โลโล ได้ได้ได้แล้ว เออเดี๋ยวจะลองลองคาราโอเกะ อุ้ยเสียงไม่ได้เลย ยังว่าเนาะสมราคาสมราคาแต่ยินนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราลองร้องคาราโอเกะสักหนึ่งเพลง ติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> เหมือนแบบ จะเตรียมลองเพลงอะไรดีเนาะเอาแต่เพลงเร็วๆเนี่ยมันจะได้มัวๆได้ โอ้ อันนี้เอามาหัดร้องนะจ๊ะเพื่อจะได้ของเสียงดีกว่านี้ เพิ่มเสียงตรงไหนเนี่ย เอ็มได้ยินไหมลูกนิดเดียว อ๋อได้ยินได้ยินละได้ยินละ เอาเสียงดังเกินมาสั่น
ได้แล้ว
เอ๊ะไม่
เปิดยัง
เปิดละ ลองลอง
ไหน เอานี่เสียงหนูอะ
ได้โอ้ <laughs> ใช่
ไม่มีเสียงเลย
<laughs> กาลองไอก็โอ้ก็มาเสียงเจอเนาะ สมกันราคาเลย นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งฉัน อายอย่างเครื่องอาย พูดว่าคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนที่เธอ นิยมโอ้โหเสียงเสียงสมกับราคามากค่ะประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ยินเหรอ โอ้แสดงว่าเราลองเองได้คนเดียวงั้นเนาะ ไม่ต้องแบบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราต้องลองให้มันแบบ ดังๆกว่านี้เนาะ อ๋อ โอ้เพิ่มเสียงได้เพิ่มเสียงได้ test test อ่ะ เอาแต่ดนตรีทำไมต้องเอาเพลง น้องตกใจไหมน้องตกใจเสียงไหม
โอ้ลำโพง
เก้าร้อยห้าสิบ เอามาฮัดก่อนรอรอแม่บุผา แม่บุผาไว้ฮัดลอง รอลำโพงเสียงดีอันนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทก็สมราคาแล้วเนาะ ไปเปิดเพลง บูบาริจิตลำ เอาเพลงอะไรดีอะ
เอ้าน้องตื่นเลย
ตื่นแล้วถ้าตื่นเนี่ยถึงลองไม้เนี่ย โอเคแสดงว่าใช้ได้เก้าร้อยห้าสิบจบคลิป
เอ้าจบแล้วบอก <laughs> ไม่ได้เต้นเลย